สวัสดีครับผมเบิร์ตนะครับจากร้านที่นอนกุ๊ดไนท์นะครับวันนี้ผมจะมี สินค้านะครับเป็นพวกที่นอนนะครับแล้วก็เครื่องนอนทั้งหมดมาแนะนำให้คนรู้จักนะครับแต่ว่ามีหลากหลายขนาดหลายไซส์แต่ก่อนอื่นเราจะบอกสถานที่ก่อนนะครับว่าอยู่ตรงไหนนะครับทางร้านนะครับที่นอนกุ๊ดไนท์ตั้งอยู่ตรงริมถนนเส้นบางขันคลองหลวงนะครับ เส้นนี้มันจะมี ห้างอยู่2ห้างคือโลตัสกับแมคโครทางร้านอยู่ตรงกลางนะครับอยู่ตรงกลางระหว่าง2ห้างนี้เลยครับหาไม่ยากครับร้านอยู่ติดถนนใหญ่ เข้ามาที่นี่นะครับเป็นตึกอาคารพาณิชย์4คูหาเข้ามาเลือกชมสินค้าได้ ซึ่งทางเรานะครับก็ผลิตที่นอนออกมานะครับหลากหลายรูปแบบนะครับต้องบอกว่าหลากหลายเพราะว่ามีความหนานะครับแตกต่างกันไปนะครับอย่างเช่น topper ข้างหลังผมนี้ครับเป็น topper ยางพารานะครับที่เราสไลด์ออกมานะครับเป็นยางพารา 100% นะครับความหนา1นิ้วความหนา2นิ้วนะครับจะมีความหนา6นิ้วด้านบนนะครับแล้วก็มีที่นอนหนาปกติหนา8นิ้วในร้าน มีให้ลูกค้าเลือกหลากหลายเพราะว่าการใช้งานแต่ละบ้านเนี่ยมันมีความต้องการไม่เหมือนกันนะครับทางเราผลิตเองแต่ก็มองเห็น ความต้องการของลูกค้าที่มีหลากหลายในปัจจุบันนะครับไม่ว่าจะเป็นการปูนอนกับพื้นโดยตรงนะครับหรือว่าวางบนเตียงเอาไปเสริมเพิ่มความนุ่มนะครับหลากหลายรูปแบบก็อยากให้ลูกค้าเข้ามาเลือกชมนะครับตอนนี้ปัจจุบันหน้าร้านเราเนี่ยเปิดมาร่วมๆ10 ปีแล้วนะครับแล้วก็ คิดว่าปีนี้เรายังคงเล็งที่จะขยายตลาดนะครับเปิดรับลูกค้าทางออนไลน์ด้วยนะครับเพราะเราคิดว่ามันมีความสำคัญเหมือนกันเพราะว่าตลาดออนไลน์เนี่ยปัจจุบันนะครับก็มีการแข่งขันค่อนข้างสูงแต่ว่าทางร้านของเรามีจุดได้เปรียบก็คือสินค้าที่เราจะลงออนไลน์เนี่ยเข้ามาที่หน้าร้านมีทุกตัว นะครับเราผลิตจริงมีทุกตัวลูกค้าสามารถที่จะตัดสินใจซื้อจากหน้าร้านได้เลยหรือทางออนไลน์ก็ได้เพราะว่าการตัดสินใจซื้อแต่ละครั้งเนี่ยนะครับที่นอนไม่ใช่ราคาถูกๆอยู่แล้วนะครับเริ่มต้นตั้งแต่หลักพันจนถึงหลักหมื่น ซึ่งทางร้านนะครับคิดว่าถ้าเกิดลูกค้าได้มีโอกาสเข้ามาสัมผัสจริงๆเนี่ย ที่นอนที่ผมจัดเอาไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นไซส์6ฟุตหรือ5ฟุตเนี่ยในรุ่นเดียวมีมากกว่า10แบบนะครับ รับรองว่าลูกค้าจะได้เห็นถึงความคุ้มค่าจากแน่นอนนะครับเพราะว่าที่นอนเราผลิตด้วยความตั้งใจนะครับแล้วก็การตัดเย็บแบบคุณภาพด้วยวัตถุดิบที่มาตรฐาน ทำให้ที่นอนภายในเนี่ยไม่มีไรฝุ่นนะครับคิดว่าถ้าลูกค้าได้ลองมานั่งดูเนี่ยด้วยตาตัวเองหรือว่าได้เห็นสัมผัสจากที่ร้านจัดไปให้นะครับคิดว่ามันคุ้มจริงๆสุดท้ายนี้นะครับผมเองคุณเบิร์ตนะครับก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมในYouTube นะครับแล้วก็ช่องทางเพจของทางร้านด้วยนะครับ เพจของทางร้านถ้าเกิดท่านใดสนใจอยากจะเห็นหน้างานจริงที่จะส่งของให้ลูกค้าที่ผมอัพลงเพจนะครับก็ติดต่อได้ที่เพจหชกที่นอนกุ๊ดไนท์นะครับเบอร์ติดต่อทางร้านนะครับ02 066 8655แล้วก็เบอร์ส่วนตัวผมโดยตรงนะครับ086 127 0509นะครับ สอบถามท่านได้เลยครับรับรองว่าท่านจะได้คำตอบที่ดีจากทางร้านแล้วก็บริการที่ประทับใจขอบคุณมากครับ